สวัสดีครับกะหล่ำดอกรีวิวกับผมโปรกะหล่ำดอกวันนี้ผมมีไมโครโฟน Dynamic สองระบบการเชื่อมต่อในตัวเดียว Maono PD หนึ่งร้อย X RGB มานำเสนอครับ ครับ เจ้านี่นี่แหละครับ และเสียงพูดทั้งหมดของผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มาจากเจ้า Maono PD หนึ่งร้อย X ตัวนี้นี่แหละครับ โดยที่ไม่มีการปรุงแต่งเสียงเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีเพียงการ boost ความดังเสียงเพิ่มขึ้นในขั้นตอนการตัดต่อเท่านั้นครับ โดยผมตั้งค่า gain สำหรับการรับเสียงของไมค์อยู่ที่จุดที่สามครับ ผมพูดอยู่ห่างจากไมค์ที่ระยะประมาณ บาวหนึ่งบาว โดยพูดด้วยความดังปกติครับ แล้วก็อาจจะมีไม่ปกติบ้างบางช่วง ซึ่ง noise หรือเสียงรบกวนภายในห้องที่ผมทำการบันทึกเทปนี้นะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่ที่คอมพิวเตอร์ พี ซี อยู่ใต้โต๊ะทางด้านนี้ครับ และพัดลม พัดลมปกติทั่วไปเนี่ยแหละครับ ความดังปกติเลย ผมเปิดพัดลมอยู่ที่เบอร์หนึ่งพัดลมอยู่ตรงใต้โต๊ะแถวๆนี้ เน้นนะครับว่าเปิดพัดลมอัดนะ มาลองฟังเสียง noise ของห้องนี้กันก่อนนะครับประมาณนี้แหละครับ มาดูภายในกล่องกันครับ ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วยไมโครโฟน Maono PD หนึ่งร้อย X ที่มาพร้อมกับก้านไมค์ที่ติดอยู่กับไมโครโฟน ฐานขาไมค์สำหรับตั้งโต๊ะ สายสัญญาณเป็นหัวแบบ USB Type C ทั้งสองด้าน แต่ว่าด้านหนึ่งก็จะมีหัวแปลงที่เป็น USB Type A ติดไว้ให้ด้วยครับ หัวเปลี่ยนสำหรับไปต่อกับขาไมค์อื่นๆ และคู่มือการใช้งาน มาดูลักษณะทางกายภาพคร่าวๆกันครับ ตัวไมค์ยาวประมาณหนึ่งบาว ความสูงจากฐานถึงยอดไมค์ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งบาวด้านข้างของตัวไมค์นะครับก็จะมีปุ่มอยู่สองปุ่ม ปุ่มแรกปุ่มใหญ่ๆอันนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ปรับทั้งความดังของการรับเสียงของไมค์และปรับความดังของหูฟัง ทู in วัน ในปุ่มเดียวกัน โดยถ้าเรากดปุ่มลงไปสั้นๆหนึ่งทีก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดครับถ้ากดแล้วสัญญาณไฟตรงตูดไมค์เป็นสีขาวก็จะเป็นโหมดปรับเกณฑ์ความดังของการรับเสียงของไมค์ส่วนถ้าสัญญาณไฟตรงตูดไมค์เป็นสีน้ำเงินก็จะเป็นโหมดปรับความดังของหูฟังซึ่งจำนวนจุดของสัญญาณไฟก็จะเป็นตัวบอกว่าดังมากหรือดังน้อยนั่นเองครับจะเพิ่มจะลดก็หมุนปุ่มเอาส่วนปุ่มที่สองก็คือปุ่ม mute ครับถ้าแตะปุ่ม mute สัญญาณไฟที่ตูดไมค์ก็จะกลายเป็นสีแดงก็คือทำการ mute เสียงแล้วและถ้าเราแตะปุ่มอีกทีสัญญาณเสียงก็จะกลับมาครับมาดูที่ด้านล่างของตัวไมค์กันบ้างครับก็จะมีช่องเสียบ USB Type C ช่องเสียบสาย XLR และนี่แหละครับทีเด็ด Maono PD หนึ่งร้อย X นี่เขาสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งแบบ USB และ XLR เลยนะครับ สามารถนำไปใช้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้หลากหลายเลยครับ จะใช้สาย USB เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์โดยตรง หรือว่าโทรศัพท์มือถือก็ได้ หรือจะใช้สาย XLR เพื่อเชื่อมต่อกับ Audio Interface หรือว่า Audio Mixer ก็ได้เช่นกัน สะดวกจัดๆเลยครับ มาดูด้านล่างของตัวไมค์กันต่อครับ ก็จะมีช่องเสียบหูฟัง ซึ่งจะเป็นหัวแจ็คแบบ สามจุดห้า มอมอ หรือว่าหัวแจ็คแบบเล็กนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อเราต่อไมโครโฟน pd 100x เข้ากับคอมพิวเตอร์แล้ว หูฟังนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนลำโพงของคอมพิวเตอร์ไปด้วยเลยนะครับ คือจะแสดงเสียงที่ออกมาจากคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้เป็นแค่ Direct Monitor สำหรับฟังเสียงที่เราอัดเข้าไปที่ไมค์เท่านั้นนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับความดังของหูฟังได้ที่ปุ่มปรับตรงด้านข้างของไมค์ที่ได้อธิบายไปเมื่อตะกี้ครับ และสุดท้ายก็คือปุ่มปรับสีไฟ RGB บนตัวไมค์ครับ พอเรากดสั้นๆหนึ่งที มันก็จะเปลี่ยนโหมดไฟทีหนึ่ง แต่ถ้ากดปุ่มแช่ไว้ สอง วินาที ก็จะเป็นการปิดไฟ RGB บนตัวไมค์แล้วถ้าจะให้ไฟกลับมาก็กดสั้นๆอีกทีหนึ่งไฟก็จะกลับมาครับ มาดูที่ส่วนบนของไมค์กันครับ ฟองน้ำหัวไมค์ถอดได้ครับ เท่านั้นแหละครับ มาดูคุณสมบัติในการบันทึกเสียงกันครับ Maono pd 100x RGB เป็นไมโครโฟนแบบ Dynamic สามารถบันทึกเสียงได้ที่ความละเอียด ยี่สิบสี่ บิต สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ ตอบสนองย่านความถี่อยู่ที่ สี่สิบ เฮิรตซ์ ถึง สิบหก กิโลเฮิรตซ์ มี Polar Pattern หรือว่ารูปแบบการรับเสียงเป็นแบบ cardioid หรือว่ารับเสียงทางเดียว ซึ่งเจ้า pd 100x เนี่ยรับเสียงทางหัวไมค์นะครับ หัวไมค์ไม่ใช่ด้านข้างนะ ซึ่งด้านอื่นๆก็จะรับเสียงได้บ้าง แต่ว่าก็จะเบากว่าด้านหัวไมค์ครับ เรามาทดสอบกันดู ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำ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  ประมาณนี้ครับ คราวนี้มาดูกันว่าเจ้าฟองน้ำที่ครอบหัวไมค์เอาไว้เนี่ยจะช่วยกันเสียงพึบพับพึบพับพึบพับได้ขนาดไหนครับ พงเพชรพุนพินพร้อมพงพาเพลิน โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง พงเพชรพุนพินพร้อมพงพาเพลิน นั่นแหละครับ ทีนี้เรามาลองทดสอบการรับเสียงจากระยะต่างๆดูครับ ขณะนี้ผมกำลังพูดด้วยน้ำเสียงปกติที่ระยะห่างประมาณ หนึ่ง บาว จากไมค์ Maono pd 100x ขณะนี้ผมกำลังพูดด้วยน้ำเสียงปกติที่ระยะห่างประมาณ สอง บาว จากไมค์ Maono pd 100x ขณะนี้ผมกำลังพูดด้วยน้ำเสียงปกติที่ระยะห่างประมาณ สาม บาว จากไมค์ maono pd 100x ขณะนี้ผมกำลังพูดด้วยน้ำเสียงปกติที่ระยะห่างประมาณครึ่งบาว จากไมค์ maono pd 100x และเราจะมาลองทดสอบการพากย์เสียงแบบต่างๆ ด้วยกลอนรักยุค เก้าสิบ กันครับ คิดถึงเธอยิ่งกว่าแรปเตอร์ ห่วงสุขภาพเธอยิ่งกว่าแบรนด์ซุปไก่ รักคุณเท่าฟ้า ยิ่งกว่าการบินไทย ห่วงความปลอดภัย ยิ่งกว่ายางมิชลิน แมลงปอปีกบาง เจ้ากางปีกบิน ฝากบอกคนอ่านให้ได้ยิน ว่าข้ารักหมดใจ รักแรกมันแยกยาก รักมากมันยากแยก รักเธอเป็นคนแรก จะให้แยกมันคงยาก เมื่อแรกพบสบตาเธอน่ารักครับ อยากรู้จักทักทายเธอหลายหน แต่ไม่กล้าทักทายน้องหน้ามน เฝ้าคิดค้นหนทางสร้างสัมพันธ์ครับ นั่นแหละครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ครับและนี่ก็คือ Maono pd หนึ่งร้อย X RGB ไมโครโฟน Dynamic สอง ระบบการเชื่อมต่อในตัวเดียวกันจาก Maono ครับ ซึ่งสำหรับท่านใดที่ห้องที่ท่านใช้ในการบันทึกเสียงค่อนข้างจะมีเสียงรบกวน เจ้า maono pd หนึ่งร้อย X ตัวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีในราคาที่เอื้อมถึงได้ไม่ยากครับสำหรับผู้ที่สนใจอยากมีไว้ในครอบครอง ผมแปะลิงก์ไว้ให้ในแคปชั่นนะครับ สนนราคาสำหรับ maono pd หนึ่งร้อย X จากร้าน Official ของ Maono ใน Lazada นะครับ ในวันที่ผมบันทึกเทปเนี่ย ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า บาทครับ แต่ว่าราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ยังไงก็ลองเช็คดูอีกทีแล้วกันนะครับ และนี่คือ maono pd หนึ่งร้อย X RGB นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ บาย คัด